ใครที่กำลังนะครับมองหาบ้าน ใครที่กำลังจะมองหาสินเชื่อเพื่อไปซื้อบ้าน นี่แหละครับล่าสุดครม.ก็อนุมัติในหลักการสำหรับโครงการบ้านล้านหลังเฟส2ครับท่านผู้ชมครับเฟส2ก็เหมือนเดิมคุณสมบัติคือประชาชนทั่วไปเลยคือครอบจักรวาล สำหรับคนที่อยากมีบ้าน นะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็จะมุ่งเน้นสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยด้วยที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ก็เลยมีโครงการบ้านล้านหลัง นะครับซึ่งเป็นโครงการของธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นธนาคารของรัฐธนาคารของประชาชนนี่แหละ เงื่อนไขต่างๆก็จะผ่อนคลายเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อ จะได้มีบ้านเป็นของตนเองเงื่อนไข ของบ้านล้านหลังเฟส2ก็คือ วงเงินไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อราย เพิ่มขึ้นมานะเดิมในเฟส1 1,200,000 ถามว่าบ้านล้านห้าเนี่ย ถ้าเป็นเอาความเป็นจริงเลยก็น่าจะได้ประมาณทาวน์เฮาส์ จะห้องแถวอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะตามต่างจังหวัดเนี่ยได้นะ ถ้าเมืองใหญ่ๆเนี่ยคอนโดก็ยังได้นะ ยังได้นะคอนโดมิเนียมเนี่ยดอกเบี้ย4ปีแรก 1.99% ต่อปี คงที่เลย4ปีแรก ไม่ว่าดอกเบี้ยสถานการณ์โลกจะเป็นไงก็แล้วแต่4ปีแรก 1.99% ต่อปี ผ่อนชำระสูงสุด40ปี โดยดูจากอายุ ตรงนี้สำคัญนะครับหมายความว่า เราจะผ่อนได้เต็มที่ไปจนถึงอายุ70อ่ะ เหลือระยะเวลาอีกกี่ปีกว่าจะอายุ70ก็ผ่อนได้เท่านั้น นะครับอย่างถ้าผมนะครับอายุ50จะไปผ่อนบ้านโครงการบ้านละหลัง เอ๊ะอีก20ปีก็70เพราะฉะนั้นก็ผ่อนได้20ปี ใครที่อายุ40ก็ผ่อนได้อีก30ปี แต่ถ้าใครผ่อนบ้านตั้งแต่อายุ30ก็ยาวเลยครับ40ปีเลย เพราะฉะนั้นค่างวดแต่เรือนก็จะน้อยลง เห็นไหมฮะนี่เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากผ่อนหนักผ่อนเยอะแต่ละเดือนเนี่ย ก็รีบผ่อนไวๆ <laughs> ตั้งแต่อายุยังน้อยและเงินงวดคงที่84งวดแรก7ปีแรก 1.5 ล้านนี้ถ้าเกิดเอาบ้านมือสองได้ไหมคอนโดมือสองได้ไหมได้ครับ จะบ้านหรือคอนโดมือหนึ่งก็ได้มือสองก็ได้บางคนแหม ถ้าบ้าน1.5 ล้านมือหนึ่งอาจจะหลังเล็กไปขอแบบมือสองดีกว่าอะไรเงี้ยได้เลย จะมือหนึ่งมือสองได้หรือจะซื้อที่ดินก็ได้เพื่อปลูกบ้านก็ได้เหมือนกันและรวมถึงซื้ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมกับกู้ซื้อบ้านเลยขอให้ไม่เกิน1.5 ล้านว่างั้นเถอะจะได้เฟอร์นิเจอร์ได้เครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านไม่ใช่ได้บ้านหลังนึงเข้าไปนั่งมองจิ้งจกไม่มีอะไรเลยในบ้านก็ไม่ได้นะมันต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกในยุคปัจจุบันบ้านและหลังเฟส2ยกเว้นค่าธรรมเนียมอีก ค่าประเมินราคาหลักประกัน เฉลี่ย รายประมาณ 1,500 ถึง 2,500 บาท และ ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง1%บ้านหลังละล้านก็10,000หลังละล้านห้าก็15,000เพราะฉะนั้นรวม2ตัวนี้ประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบ 20,000 บาท ไปยื่นคำขอกู้ทำนิติกรรมเนี่ย ผ่านแอปพลิเคชันนะโอ้โหสมัยนี้ ไม่ใช่ว่าเดินถือเอกสารเดินเข้าธนาคารโอ้มันหมดยุคแล้ว นะครับขอกู้ผ่านแอปพลิเคชันเลย GHB All นะครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์และทำธุรกรรมภายใน30 ธันวาคม 66 คือปีหน้า หรือเต็มกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาท อะไรถึงก่อนครบก่อนเนี่ยก็จบ นะครับ หมายความว่าโครงการบ้านล้านหลังเนี่ยนะครับรัฐบาลอนุมัติกรอบวงเงินให้ทั้งเบ็ดเสร็จเลยนะ 20,000 ล้านบาท ใช้เฟส1ไปส่วนหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือมาเฟส2นะครับกับกรอบเวลาคือ30 ธันวาคม 66 บ้านละหลังเฟส1นะครับลงทะเบียนเนี่ย 94,000 ราย ของแอปธอส.เนี่ยนะอนุมัติไปแล้ว 16,000 ราย วงเงินเนี่ย 13,500 ล้านบาทแล้ว เพราะฉะนั้นกรอบวงเงิน 20,000 ล้านเนี่ยก็เหลือประมาณ 6,500 ล้าน ตีว่าได้ใบรายละล้านเนี่ยก็เหลือประมาณ 6,000 คนเนี่ยที่จะได้สิทธินะ นะฮะเพราะฉะนั้น ใคร ที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อบ้านจะผ่อนบ้าน ต้องบ้านล้านหลังเลยครับ